ในช่วงกลางปี 2025 ข่าวการเสียชีวิตของนักศึกษาเกาหลีใต้ในประเทศกัมพูชาได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญรัฐบาลและสื่อมวลชนเริ่มเปิดโปงขบวนการหลอกลวงขนาดใหญ่ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการผู้คนหลายพันคนจากหลายประเทศถูกล่อลวงมาทำงานโดยเชื่อว่าจะได้รับเงินเดือนสูงแต่เมื่อเดินทางมาถึงกลับถูกกักขังและถูกบังคับให้ทำงานฉ้อโกงออนไลน์แรงงานเหล่านี้ถูกใช้ให้โทรหาเหยื่อในต่างประเทศหลอกให้ลงทุนในโครงการปลอมหรือซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มที่ไม่มีอยู่จริงรายงานระบุว่าผู้คนจากจีนเวียดนามไทยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นกลุ่มหลักที่ตกเป็นเหยื่อ เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้เริ่มสืบสวนอย่างเข้มข้นและเริ่มประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อตรวจสอบค่ายที่ต้องสงสัยหลายแห่งในจังหวัดปอยเปตและบาเวตซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายแดนไทยและเวียดนามไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นตำรวจกัมพูชาร่วมกับหน่วยข่าวกรองจากญี่ปุ่นและเวียดนามได้บุกค้นสถานที่กว่า 90 แห่งทั่วประเทศมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยกว่า 3,400 คนจาก 18 จังหวัดพบหลักฐานว่ามีการฟอกเงินและโอนเงินข้ามประเทศผ่านคริปโตเคอเรนซีผู้ที่ถูกจับบางส่วนเป็นชาวต่างชาติที่ถูกล่อลวงมาทำงานขณะที่อีกส่วนเป็นผู้จัดการหรือหัวหน้าเครือข่ายซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากรรมในจีนและเมียนมารัฐบาลญี่ปุ่นได้ส่งเจ้าหน้าที่พิเศษมาช่วยตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์และฐานข้อมูลที่ถูกยึดเพื่อหาต้นทางของเงินทุน ทางเกาหลีใต้ได้ประกาศห้ามประชาชนเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในกัมพูชาหลังพบว่ามีคนหายกว่า 80 รายในช่วงไม่กี่เดือนส่วนเวียดนามเองก็เริ่มส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือพลเมืองที่ติดอยู่ในค่ายสแกมเหล่านี้ การเปิดโปงครั้งนี้ทำให้หลายประเทศในเอเชียเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงของเครือข่ายฉ้อโกงข้ามชาติรัฐบาลกัมพูชาออกมาให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการปราบปรามอย่างต่อเนื่องและเริ่มส่งผู้ต้องสงสัยบางส่วนกลับประเทศต้นทาง สื่อในเกาหลีใต้รายงานว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่กลับจากกัมพูชาแล้วถูกสอบสวนต่อทันทีเพื่อหาข้อเท็จจริงว่าเป็นเหยื่อหรือผู้ร่วมขบวนการขณะที่ญี่ปุ่นและเวียดนามก็เริ่มใช้เทคโนโลยีติดตามข้อมูลการโอนเงินเพื่อป้องกันไม่ให้เงินจากการหลอกลวงเหล่านี้ไหลเข้าระบบเศรษฐกิจนักวิชาการด้านความมั่นคงกล่าวว่าเครือข่ายสแกมในกัมพูชาอาจสร้างรายได้มากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีและเชื่อมโยงกับเครือข่ายในประเทศลาวและเมียนมาซึ่งทำให้การปราบปรามต้องอาศัยความร่วมมือระดับภูมิภาคไทยสคริปต์ตอนที่ 4 หลังจากปฏิบัติการปราบปรามครั้งใหญ่กัมพูชาได้จัดตั้งศูนย์สืบสวนพิเศษร่วมกับญี่ปุ่นเวียดนามและเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและติดตามผู้หลบหนีในต่างประเทศในเวลาเดียวกันเกาหลีใต้ได้เปิดสายด่วนให้ประชาชนแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับบริษัทรับสมัครงานที่น่าสงสัย ประชาคมโลกเริ่มให้ความสนใจกับปัญหานี้มากขึ้นองค์การสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดการกับการค้ามนุษย์ในรูปแบบใหม่ซึ่งใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญญี่ปุ่นเสนอให้มีการจัดประชุมร่วมในกรุงโตเกียวเพื่อกำหนดแนวทางการสกัดกั้นธุรกรรมการเงินของกลุ่มสแกมเมอร์ สุดท้ายเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์เท่านั้นแต่เป็นสัญญาณเตือนถึงภัยคุกคามใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าหากขาดความร่วมมือและความโปร่งใสจากทุกประเทศเครือข่ายเหล่านี้จะยังคงเติบโตต่อไปและอาจกลายเป็นวิกฤตระดับภูมิภาคในอนาคต ในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมรัฐบาลกัมพูชาเริ่มปฏิบัติการขนาดใหญ่จับกุมผู้ต้องสงสัยกว่า 3,400 คนจาก 18 จังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งพบคนจากกว่า 20 ประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งจีนเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และบางประเทศในตะวันออกกลาง เจ้าหน้าที่พบหลักฐานว่าศูนย์สแกมเหล่านี้ทำงานเป็นเครือข่ายใหญ่มีระบบไอทีกล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยครบเหมือนบริษัทเทคโนโลยีจริงๆแต่เบื้องหลังคือการบังคับคนทำอาชญากรรมออนไลน์ รัฐบาลเกาหลีใต้ส่งทีมเจ้าหน้าที่กว่า 50 คนไปประสานงานกับตำรวจแห่งชาติกัมพูชาพร้อมทั้งเรียกคนเกาหลีที่ทำงานในพื้นที่เสี่ยงกลับประเทศและประกาศห้ามเดินทางไปยังจังหวัดที่พบกิจกรรมสแกมเช่นบาเวตและปอยเปตในขณะเดียวกันญี่ปุ่นได้เรียกทูตกัมพูชามาหารือและเสนอให้จัดตั้งหน่วยร่วมสืบสวนเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติส่วนเวียดนามก็เริ่มนำผู้ตกเป็นเหยื่อกลับบ้านโดยบางคนถูกช่วยออกมาหลังจากถูกขังอยู่หลายเดือน การปราบปรามครั้งนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อเครือข่ายอาชญากรรมแต่ยังเผยให้เห็นความร่วมมือของประเทศในภูมิภาคที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากการจับกุมครั้งใหญ่สังคมโลกเริ่มพูดถึงเงามืดของอุตสาหกรรมออนไลน์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศเริ่ม สอบสวนว่ามีบริษัทเทคโนโลยีหรือเจ้า
We have concluded the trilateral investigation into the recent activities.
หน้าที่บางกลุ่มให้การสนับสนุนหรือปิดตาให้กับกิจกรรมเหล่านี้หรือ
The suspects have been apprehended and will face justice under the full extent of the law.
ไม่ รัฐบาล กัมพูชาออกแถลงการว่าจะร่วมมือกับญี่ปุ่นเวียดนามและเกาหลีใต้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและขยายการปราบปรามโดยตั้งเป้าปิดศูนย์แกมทุกแห่งภายในปี 2026 ในกรุงโซลประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมหน้าสถานทูตกัมพูชาเรียกร้องให้มีการนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษและขอให้รัฐบาลของตนปกป้องคนเกาหลีที่ไปทำงานในต่างประเทศให้มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าเครือข่ายสแกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สร้างรายได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์และส่วนใหญ่มีการเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมในจีนและพม่าการสลายโครงสร้างเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ความร่วมมือระดับภูมิภาคตอนนี้หลายประเทศกำลังเริ่มติดตั้งระบบตรวจสอบงานออนไลน์และแพลตฟอร์มประกาศรับสมัครงานเพื่อป้องกันการหลอกลวงและรัฐบาลญี่ปุ่นได้เปิดสายด่วนให้ประชาชนตรวจสอบความถูกต้องของข้อเสนองานในต่างประเทศก่อนเดินทาง ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณเตือนทั้งภูมิภาคว่าโลกดิจิทัลที่เติบโตเร็วอาจกลายเป็นกับดักอันตรายถ้าขาดความร่วมมือความระมัดระวังและความจริงใจจากรัฐบาลทุกฝ่าย